ถ้าลูกดูดก็ให้เขาดูดไป หรือว่าถ้าปั๊มก็ปั๊มไป จะต้องพยายามปั๊มให้ได้ทุก 3 ชั่วโมง ปั๊มให้ได้อย่างน้อยๆค่ะ ยืนพื้นถ้าอยากคงปริมาณน้ำนมไว้ปั๊มยืนพื้น 6 รอบต่อวัน แต่ถ้าสมมุติว่าอยากเพิ่มน้ำนมจะต้องปั๊มให้ได้ที่ประมาณ 8 ครั้งถึง 12 ครั้งต่อวัน แล้วก็เจียดเวลาในการปั๊มนมแบบ PP ด้วย ปั๊มนมแบบ PP มีให้เลือกแล้วแต่ว่าคุณแม่สะดวกใจใช้สูตรไหน ไม่ว่าจะเป็นสูตร 60 นาทีนะคะ
แบบที่1นะคะ จะใช้เครื่องปั๊มคู่ ปั๊ม 20 นาที พัก 10 นาที ปั๊มต่ออีก 10 นาที พัก 10 นาที และปั๊มต่ออีก 10 นาที รวมเวลาการปั๊มทั้งสิ้น 60 นาทีค่ะ
สูตร 30 นาที
การทำ PP แบบที่2นะคะ จะใช้เครื่องปั๊มคู่ ปั๊ม 10 นาที พัก 10 นาที แล้วปั๊มต่ออีก 10 นาที รวมเวลาปั๊มทั้งสิ้น 30 นาที ปั๊มแบบที่2นี้นะคะ จะปั๊ม 2 ครั้งต่อวัน ส่วนรอบปั๊มอื่นๆนะคะ ก็ปั๊มตามปกติ แต่ต้องทำแบบนี้ทุกวันนะ
แล้วก็ปั๊มนมให้เกลี้ยงเต้า คาถาการสร้างน้ำนมมีเพียงเท่านี้ทั้งหมดทั้งมวลต่อให้พูด 800,000 ล้านครั้งก็ยังคงพูดคำเดิมนะคะ นั่นก็คือปั๊มนมหรือว่าเอาลูกดูดเต้าก็ได้นะคะ เอาน้ำนมออกให้บ่อย เอาน้ำนมออกให้เกลี้ยง ไม่ว่าจะด้วยวิธีการใดก็ตามนมแม่จะสร้างกลับคืนมาให้คุณเท่าเดิมกับคุณแม่ค่ะ จบ